เอาละก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องให้เช่นเคยผมวีช่อง Holiday 4นะครับวันนี้ก็กลับมาการทำคลิปอีกเช่นเคย ซึ่งวันนี้ผมเพิ่งจะได้โอกาสถ่ายรีวิวอินเทอร์เน็ตที่ผมใช้งานในการตัดต่อเล่นเกมหรือว่าดู YouTube ต่างๆนะครับที่ผมเคยทำคลิปล่าสุดไปเนี่ยคลิปเก่าคือที่คอนโดเดิมใช่ไหมซึ่งตอนนี้ผมย้ายห้องมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเป็นเน็ตตัวใหม่แล้วก็ย้ายที่มาจะบอกว่าเวลาย้ายเนี่ยถ้าใครจะย้ายจากบ้านเดิมมาที่อื่นนะครับไม่ยากเลยคือคุณก็แค่ไปแจ้ง Ais นะครับว่าจะย้ายเราเตอร์ต้องใช้งานเกิน 6 เดือนหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะแต่ผมถามมาเขาบอกว่า 6 เดือนก็คือย้ายได้จะไม่เสียค่าอะไรต่างๆนะครับซึ่งผมเสียค่าแรกเข้าไปแล้ว800 1 ปีนะครับมันจะมาหักลบเอง มาเรามาคุยกันเรื่องเน็ตกันดีกว่าซึ่งเน็ตที่ผมใช้นะเป็น Ais Fiber ราคา 599 บาทแต่ว่าณตอนนี้มีโปรโมชั่นเหลือแค่ 299 บาทนะครับต่อเดือนนะโปรโมชั่นนี้ไม่รู้ว่าหมดตอนไหนซึ่งโปรโมชั่นนี้มี 1 ปีซึ่งพนักงานเขาบอกว่าพอครบ 1 ปีปุ๊บผมก็ไปแจ้งเปลี่ยนเป็นโปรอื่นได้นะเป็นโปรอื่นอะไรเงี้ยซึ่งถ้าใครอยากจะติดต่อเลยก็ไปที่ศูนย์ Ais หรือว่าเทเลวิททุกสาขาในประเทศไทยนะครับให้เขาไปสอบถามว่าแถวแถวบ้านเราเนี่ยมันติดเน็ตได้ไหมอะไรได้ไหมนะครับเขาจะได้ตรวจสอบให้ซึ่งที่แฟลตที่ผมอยู่เนี่ยในเนี้ยเขามีกล่อง Ais เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูซึ่งถ้าที่ไหนมีกล่องเนี้ยคือติดตั้งได้แน่ๆแน่นอนนะครับกล่องของอะไรก็ได้แต่ถ้าเป็น Ais เนี่ยคือติดได้แน่นอนซึ่งความแรงเดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูว่ามันแรงแค่ไหนเราใช้ดู YouTube ดูอะไรเนี่ยสะดุดไหมอะไรไหมนะครับไปดูกันดีกว่า เดี๋ยวผมเปิดหน้าจอสักครู่ปิดไว้เมื่อกี้ ซึ่งสัญญาณ Wi-Fi ของเจ้า Ais เนี่ยมันจะมี 2 คลื่นด้วยกันผมจะเปิดให้ดูนะครับง่ายกว่า มันจะมี 2.4 กับ 5G นะครับคลื่น 5G คือช่างบอกว่าจะเป็นสัญญาณ Wi-Fi ที่แรงที่สุดแต่ไอ้ 2.4G เนี่ยจะ drop ลงมาซึ่งถ้าเล่นโทรศัพท์ผมแนะนำว่าให้ใช้ 2.4 นะเพราะว่าผมไม่แน่ใจว่าสายแลนที่มันเชื่อมกับเราเตอร์แล้วก็เข้าคอมเนี่ยมันจะดึงความแรงที่เยอะที่สุดหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะแต่ผมเดาว่ามันน่าจะใช้ของ 5G เลยผมก็เลยใช้ 2.4 ก็เพียงพอครับหรือใครใช้ 5G ก็แล้วแต่ซึ่งไอ้คลื่น 2.4 พอผมลอง test speed แล้วมันจะลดลงมานะแต่ไอ้ 5G คือแรงแน่นอน แล้วก็ข้อดีของเราเตอร์หรือว่าโปรที่ผมใช้นะ 299 อ่ะความแรงลืมบอกไป 200/200 เมกะบิต per sec หรือว่า 200 เมกนะครับดาวน์โหลด 200 อัปโหลด 200 ซึ่งสามารถที่จะปรับความแรงได้นะปรับเป็น 400/50 หรือว่าจะปรับดาวน์โหลดเป็น 400 หรือจะปรับอัปโหลดเป็น 400 ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะปรับสอนปรับให้ดูด้วย โอเคเรามา test ความแรงแบบง่ายๆเลย ส่วนวิธีปรับนะครับถ้าปรับในคอมก็ นี่ผมปรับไปแล้วนะครับ 400/50 เห็นไหม เนี่ยโปรโมชั่นเน็ตคือ 200/200 เมกราคา 599 แต่ผมจ่ายแค่ 299 นะครับไปจ่ายมาเรียบร้อยแล้วเลยมั่นใจ โอเคเดี๋ยวเรามา test ความแรงให้ดูนะเดี๋ยวผมจะปรับให้ดูด้วยอันนี้คือผมปรับมาเป็น ดาวน์โหลดเยอะนะครับ 400/50 เรามา test นะครับว่าเป็นยังไง เดี๋ยวจะ test ในโทรศัพท์ด้วยนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง ในโทรศัพท์ก็ใช้คลื่น 5G นะ เดี๋ยวเรามัน test ไป โทรศัพท์เดี๋ยวจะช้าหน่อย เห็นไหมว่า วิ่งอยู่ประมาณ 560 เลยนะ จริงๆมันแค่ 400 นะ แต่ว่าถ้าสายแลนดีๆ หรืออะไรเงี้ย ก็จะวิ่งได้เยอะขึ้นนะครับ อ่ะ ดาวน์โหลด 400 เลยนะ ส่วนอัปโหลดที่ในเนี้ยมันขึ้นว่า 50 แต่เขาจะปล่อยเกินมา อ่ะเนี่ยครับ คือเขาจะปล่อยเกินมาให้ความแรงที่ผมบอกเนี่ย เขาจะปล่อยเกินมาให้ประมาณนึง เพราะว่าเผื่อแบบมัน drop เลยอะไรเงี้ย ซึ่งมันก็ประมาณ 50-100 นะครับ เนี่ยเดี๋ยวดู 147 ส่วน ping อะไรต่างๆก็ โอเคนะ ping อยู่ที่ประมาณ 2.3 นี่คือความแรงของคอมพิวเตอร์ เรามาดูกันถ้าเป็นสัญญาณ Wi-Fi ของโทรศัพท์นะครับ โทรศัพท์ผมมันได้แค่นี้ครับ 120 อัปโหลด 96 ซึ่งต้องบอกว่า ถ้าเราใช้เป็นในรูปแบบของตัวรับสัญญาณ Wi-Fi เนี่ย มันจะได้ drop ลงมานะ อย่างที่เจ้านี่ขึ้นให้ดูเลย จะอ่านเห็นไหมนี่ลอง stop แล้วอ่านดูนะครับ มันก็บอกอยู่แล้วว่าถ้าเกิดเป็นสายแลนเนี่ย ด้วยเงื่อนไขบริการนะ ถ้าเป็นสายแลนจะได้ความดาวน์โหลดสูงสุดประมาณ 80% หรือต่ำกว่า แต่ถ้าเป็นอุปกรณ์ Wi-Fi หรือว่าที่เราสามารถเชื่อมต่อของโทรศัพท์นะครับ จะได้แค่ 40% หรือต่ำกว่า ยิ่งถ้าคุณมีโทรศัพท์ดีๆ ที่แบบว่าตัวรับสัญญาณมันดีเนี่ย เน็ตคุณก็จะแรงขึ้นนะครับ แต่ของผมก็คือรุ่นมันก็ vivo รุ่นเก่าไม่ได้แรงอะไรมากนะครับ รับได้ 120 นี่คือเยอะนะครับ 120 นี่เยอะมาก ซึ่งปกติที่ผมเน็ตที่ผมใช้คือ 10 เมกนะครับ 10 เมกนี่ก็คือเล่น YouTube ไม่กระตุก เล่นแบบไม่กระตุกแล้วอะดูอะไรชิวๆเลย โอเค เรามา test ความแรงเรียบร้อยแล้ว เรามาดูกันว่าใช้งานจริงเป็นยังไงบ้างนะครับ ผมจะเปิดคลิปวิดีโอ 4K ให้ดู 2 คลิปเลย ให้ดูว่ามันโหลดเร็วอะไรไหม จะเห็นได้ว่าคลิป 4K เราเปิดให้ดูเนี่ย คือ ไม่กระตุกไม่อะไรนะ ลื่นๆเลยนะ แล้วก็มันก็โหลดเนี่ยเห็นไหม มันโหลดไปเรื่อยๆอ่ะ เห็นไหม โหลดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวจะเชื่อมโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่ง เปิดในโทรศัพท์อีกเครื่องจะได้ดูว่า ถ้าเราใช้งานในบ้านเนี่ย ตอนนี้ในห้องผมนะครับ ในบ้านที่อยู่เนี่ยมีอยู่ด้วยกันประมาณ 5 คน ซึ่งก็บอกเลยว่าใช้กัน 5 คนก็ยังเหลือๆนะครับ ไอเน็ต 400 เมกเนี่ย โอ้ ไม่ใช่ จะเปิดอีกด้วยเห็นไหม ก็ดูครับว่ามันก็โหลดไปล่วงหน้าในระดับหนึ่งเลยนะ เห็นไหม แล้วในคอมก็เล่นชิวๆ โหลดไปในล่วงหน้าระดับหนึ่ง ถ้าคุณจะกอไปมากๆกว่านี้ก็อาจจะต้องรอนิดนึง แต่เนี่ยโทรศัพท์คอมพิวเตอร์นี่เปิด 2 คลิปเลยนะ ไม่รู้ว่ามันจะดึงเน็ตความแรงอะไรมากไหม ซึ่งก็มีคนใช้งานในบ้านผมเนี่ยประมาณ 4-5 คน เล่นเน็ตพร้อมกัน แล้วผมก็เล่นเกมด้วย ตัดต่ออัปโหลด โหลดนู่นโหลดนี่โหลดเกมครับ ก็เร็วนะ ส่วนผมโหลด GTA นะ ไฟล์ประมาณ 90 กว่ากิกะไบต์นะครับ ก็ประมาณครึ่งชั่วโมงโหลดเสร็จ ก็เร็วไหมก็ถามดู ถามใจตัวเองดูนะ เร็วในระดับหนึ่งเลย ก็ดูนะความเร็วของการเล่น 4K ก็ถือว่าโอเค แล้วก็เราสามารถที่จะปรับ ตั้งค่าได้อย่างที่ผมบอกนะ ใน MyAIS เงื่อนไขก็คือคุณต้องมีความแรงความเร็วของเน็ตประมาณ 100 เมกขึ้นไปมั้งถึงจะสามารถปรับ setting ตรงนี้ได้นะครับ สามารถจะปรับเป็นดาวน์โหลดสูงสุด หรือว่าเป็นดาวน์โหลดกับอัปโหลดเท่ากัน แล้วก็ดาวอัปโหลดเยอะสุดนะครับ ซึ่งในการปรับครั้งนี้ปรับได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ แต่ว่าเมื่อคุณปรับไปแล้วเนี่ยมันจะมี delay ประมาณ 1 นาที คุณต้องรอหน่อย เดี๋ยวผมจะปรับกลับเป็นค่ามาตรฐานนะ อันนี้คือผมปรับเป็นเร็วสุดนะ เดี๋ยวปรับค่ามาตรฐานให้ ปรับ อ่ะ ตอนนี้คือความเร็วมาตรฐานจะกลับมาที่ 200/200 เมกนะครับ ดาวน์โหลดอัปโหลดเท่ากัน ลองมา test ดูว่าจะได้เท่าไหร่นะ เมื่อกี้ที่ test ไปจำนะครับว่าดาวน์โหลดได้ 500 แล้วก็อัปโหลดได้ 147 นะครับ เรามารีอีกครั้งหนึ่ง ผมจะลองโทรศัพท์ด้วย เริ่มลดลงเลยครับ ลดลงอยู่ที่ประมาณ 200 นิด เมื่อกี้มัน 400 กว่าเลยนะ เดี๋ยวดูโทรศัพท์ด้วยว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ คุณเพื่อนลองดูนะ ผมขออนุญาตซื้อน้ำมูกหน่อยนะ เพราะว่าช่วงนี้ไม่สบายนะ อากาศแปรปรวนต้องขอโทษนะครับ อัปโหลดเมื่อกี้เพิ่มขึ้นเห็นไหม เมื่อกี้ 147 ก็เพิ่มมาประมาณ 20-30 แต่ไอ้ดาวน์โหลดเนี่ยลดลงอย่างเห็นได้ชัดเลย เพราะว่าเราทำการเซตค่ามันใหม่นะครับ ก็ประมาณนี้ ซึ่งผมบอกเลยว่าถ้าใครอยู่บ้านนะ อัปโหลดเนี่ยมันไม่ค่อยได้ใช้หรอกครับ ยกเว้นเราจะส่งข้อความหาแฟนหรือส่งหาเพื่อนนะครับ ไม่ค่อยได้ใช้หรอก แนะนำว่าปรับเป็น 400 ไปเลยนะครับ ให้เราดู YouTube หรือว่าเล่นอะไร หรือว่า คนในบ้านแชร์กันเนี่ยให้มันได้เยอะๆ แนะนำนะว่าเปิด 400 ไปเลย หรือใครจะสะดวกปรับเป็น 200/200 หรือว่าถ้าเกิดคุณต้องส่งงานไฟล์ใหญ่หรือว่าอัปโหลดคลิปอะไรต่างๆเนี้ยก็ปรับเป็นอัปโหลด 400 ไปเลยก็ได้นะครับ เพื่อจะใช้งานมันให้มากที่สุด แต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมใช้ดาวน์โหลดเยอะกว่า เพราะว่าเล่นเกม แล้วก็ส่งออกเนี่ยมันก็แทบจะ 50 มันก็น่าจะเพียงพอแหละ แต่ดาวน์โหลดผมขอเยอะหน่อยเพราะว่าใช้งานหนักนะครับ โอเคนี่ก็เป็นความแรงของโปรโมชั่น 599 ในโปรโมชั่นเหลือแค่ 299 บาท ไม่รู้ว่าหมดตอนไหนนะ แต่ผมไปเปลี่ยนมายังมีอยู่ แล้วก็ใครที่สนใจนะครับ แนะนำว่าอย่าโทรมาหาผม เพราะผมไม่รู้นะครับ ไปที่ศูนย์ AIS โทร 1175 หรือว่าเข้าไปในกลุ่ม Facebook หรือว่าไปที่ตัวแทนเขาเลยง่ายที่สุดนะครับ ให้เขาสอบถามว่าที่บ้านคุณติดตั้งได้ไหม หรือว่ามีอะไรที่แบบ มันติดตั้งได้ก็นะครับ ให้เขามาจัดการให้ ก็จะได้เราเตอร์หน้าตาประมาณนี้ อันนี้คือเขาจะให้ยืมใช้ฟรีนะครับ ถ้าเราต้องเหมือนที่ห้องเก่าผมเลย พอเรายกเลิกปุ๊บก็เอากล่องไปคืน ซึ่งทางพนักงานบอกว่าเราจะไปคืนวันไหนก็ได้ ผมก็เลยลองให้มันผ่านไปเดือนนึงนะครับ ให้แบบต้องจ่ายรอบบิลไอ้โปรเนี่ย พอผมลองแล้วมัน 299 อย่างที่เขาพูดเลยจริงๆ ผมนึกเขาจะโกหกนะ ก็เลยเอากล่องไปคืน ถ้าเกิดมันไม่ใช่ 299 เนี่ย ก็จะเอากล่องไปคืน แล้วก็ไปถามเลยว่ามันได้ 299 จริงไหม ซึ่งก็โอเคครับ ตอนนี้ก็เรียบร้อยกับเน็ต ผมก็พึงพอใจมาก แล้วปีหน้าก็มีแววว่าจะเปลี่ยน เพราะว่าถ้าเกิดรายได้ไม่ดีมาก ไอ้ 599 นี่ก็ไม่น่าใช้แล้ว เพราะว่ามันแพง แล้วก็บอกอีกหนึ่งนะครับ บ้านใครที่ใช้เน็ตมานานมากแล้วเนี่ยในยุคที่แบบว่าความแรง 100/50 หรือว่า 50/50 เนี่ย แล้วราคามันอยู่ที่ 599 นะครับณปัจจุบันเนี้ยโปรนั้นนะบางคนก็ยังใช้อยู่นะ บางคนไม่รู้ว่ามันเปลี่ยนได้นะครับ ซึ่งเน็ตเดี๋ยวนี้มันถูกลงเยอะกว่าสมัยก่อนมากแล้วนะครับ หลายคนน่าจะรู้กัน ผมลองขับรถในหมู่บ้านเนี่ย มันยังมี เน็ตที่เขามาโปรโมทเก่าๆเลยครับ 50/20 หรือว่า 70/50 เนี่ย 499 ซึ่งแบบเอ้ยยังมีอีกเหรอ แล้วน้องชายผมเองก็ยังใช้เน็ตนั้นอยู่นะครับ ผมก็บอกแล้วว่าให้ไปเปลี่ยนซะ มันมีเน็ตที่เร็วกว่านี้เยอะแหละ และน่าจะผ่านไปประมาณ1 นาทีละ แล้วก็กลับมาที่นิดนึงโทรศัพท์ผม แล้วพอปรับ speed ลงก็ได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองปรับ speed ให้เป็น 400 เหมือนเดิมนะ ผ่านประมาณ1 นาทีละ เรียบร้อยครับ ความแรงกลับมาที่ 400 เมก เดี๋ยวเรามา test อีกทีหนึ่ง อันนี้ 200 นะ ปรับได้จริงๆครับ ความแรงลดลงตามระดับ แต่ว่าต้องใช้เวลา delay 1 นาทีนะครับ นี่ก็เป็นคลิปที่ผมอยากจะรีวิวให้เพื่อนๆดูนะ ว่าใครที่สนใจจะใช้อินเทอร์เน็ตนู่นนี่นั่นเนี่ย ลองใช้ AIS ดูครับ ไม่รู้ว่าค่ายอื่นจะดีไม่ดี แต่ว่าผมว่า AIS ก็โอเคนะ เพราะว่าผมใช้ซิมมันอยู่ด้วย แล้วก็เล่นมานาน แล้วก็ ค่อนข้างโอเคนะ ก็คลิปวันนี้ก็เท่านี้แล้วกัน เดี๋ยวผมต้องไปทำงานละ ใครที่ชอบใจก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ใครที่มีข้อสงสัยอะไรก็เป็นไว้ใต้คลิป ผมจะพยายามไล่ตอบให้ แต่ถ้าใครอยากติดตั้งแล้วอยากรู้โปรโมชั่นเนี่ย แนะนำว่าโทรหา AIS นะ ผมไม่ใช่นายหน้ามาขายนะ ผมไม่ได้ได้เงินส่วนแบ่งนะ แค่มารีวิวจากการใช้งานจริงๆนะครับว่ามันดี อันนี้ไม่ได้ค่าโฆษณาอะไรเลยนะครับ จริงๆนะครับ จ่ายตังค์เองแล้วก็เขามาติดตั้งให้ฟรีแค่นั้นแหละ ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ EP หน้านะครับ ความแรงเมื่อปรับแล้วก็ประมาณนี้ ดาวน์โหลดลดลง อัปโหลดเยอะขึ้น แรงจริงๆครับ เล่นได้ชิวๆ ลาไปก่อน เจอกันใหม่ EP หน้านะครับ